ยินดีต้อนรับทุกท่านรับชม การนำเสนอผลงาน การพัฒนารูปแบบห้องเรียนเสมือนจริง เพื่อส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามแนวพระราชดำริ โดยใช้โมเดล PL Citizen ของโรงเรียนเพียงหลวง 16 ที่มาปัญหาและอุปสรรค ประเทศไทยในปัจจุบันเผชิญความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี และพฤติกรรมของเยาวชนที่เปลี่ยนไป พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ทรงเน้นย้ำการสร้างคนดี ผ่านการศึกษาที่หล่อหลอมคุณธรรม จริยธรรม และจิตสาธารณะ โดยเฉพาะในยุคดิจิทัลที่เทคโนโลยีเข้าถึงง่าย แต่ก็มาพร้อมกับปัญหา พบว่าเยาวชนจำนวนหนึ่ง ขาดทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางสังคม และใช้เทคโนโลยีในทางลบ เช่น การติดเกม เข้าถึงสื่อที่ไม่เหมาะสม และไม่เคารพสิทธิของผู้อื่น ขณะเดียวกัน การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนแบบเดิมยังไม่เพียงพอในการส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี จึงเกิดการออกแบบห้องเรียนเสมือนจริง ที่ผสานเทคโนโลยีเมตาเวิร์สกับโมเดลการเรียนรู้ที่เน้นคุณธรรมและจริยธรรม วัตถุประสงค์ โครงการนี้มีวัตถุประสงค์หลัก 2 ข้อ 1. พัฒนารูปแบบห้องเรียนเสมือนจริง โดยใช้ Spatial.io ตามโมเดล PL Citizen 2. ส่งเสริมคุณลักษณะพลเมืองดีตามแนวพระราชดำริ 4 มิติได้แก่ ทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง พื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและมีคุณธรรม การมีงานทำและอาชีพ และการเป็นพลเมืองดี รูปแบบนวัตกรรม PL Citizen PL Citizen เป็นชื่อของโมเดลห้องเรียนเสมือนจริง ที่แบ่งกิจกรรมออกเป็น 9 โซน ได้แก่ P Participation การมีส่วนร่วม L Leadership ภาวะผู้นำ C Critical Thinking การคิดวิเคราะห์ I Integrity ความซื่อสัตย์ T Teamwork การทำงานเป็นทีม I Innovation นวัตกรรม C Volunteering จิตอาสา E Ethics จริยธรรม N Network and Respect การอยู่ร่วมกับผู้อื่น ผู้เรียนจะเข้าสู่ห้อง Metaverse ผ่าน Spatial.io แล้วเรียนรู้โดยใช้สื่อดิจิทัล แผนกิจกรรม เกม และแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น Canva WordWall Padlet วิธีการดำเนินงาน กิจกรรมถูกออกแบบให้หลากหลาย ทั้งแบบเกม สถานการณ์จำลอง คลิปสื่อสารคุณธรรม มีใบงานออนไลน์ และการสะท้อนคิดหลังเรียนรู้ สอดรับกับวิถีดิจิทัล และเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในทุกโซน ผลการวิจัย จากผลการดำเนินการพบว่า คะแนนเฉลี่ยหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญ ร้อยละ 92.37 ของนักเรียนพึงพอใจในระดับมากถึงมากที่สุด ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงเนื้อหากับชีวิตจริง และแสดงพฤติกรรมพลเมืองดีได้ชัดเจนขึ้น จุดเด่นของนวัตกรรม ใช้สื่อทันสมัยผ่านโลกเสมือนจริง ตอบโจทย์พระบรมราโชบายในรูปแบบที่จับต้องได้ เข้าใจง่ายผ่านการเรียนรู้ที่สนุกและมีส่วนร่วม ใช้เวลาได้เหมาะสมกับการเรียนใน 20 ชั่วโมงอย่างคุ้มค่า ข้อเสนอแนะและการขยายผล โมเดล PL Citizen นี้สามารถนำไปใช้ต่อในโรงเรียนอื่นได้ โดยมีคู่มือการใช้งาน ห้องตัวอย่างใน spatial.io คลิปวิดีโอ พร้อมเปิดเผยแพร่ผ่านระบบออนไลน์อย่างต่อเนื่อง PL Citizen ไม่ใช่แค่ห้องเรียนในโลกเสมือน แต่คือพื้นที่ปลูกฝังความเป็นพลเมืองดีให้เติบโตในใจของผู้เรียน เพื่อพัฒนาคนดีสู่สังคมที่ดีอย่างยั่งยืน สร้างคนดีสู่สังคมดีด้วยห้องเรียนเสมือนจริง PL Citizen ขอบพระคุณค่ะ